มาพบกับโฟกัส แอนด์ โฟล์ค Channel
วันนี้เราจะมาแกะของเล่นที่แบบว่าแถมจากโรงงานนะ เราจะมาแกะเป็นเสื้อห้องครัว
รู้ได้ไงล่ะ
ดูสิ ก็มีแล้วแหละ
<chuckles> กล่องใหญ่มาก
นี่ ไว้ระวัง
ระวังด้วยนะคะ
กล่องบักไก่นี่กล่องมาอีกกล่อง
โอ้ลิ
นี่ไปทำอาหาร
ไหนดิ
นี่
โอ้โห
ส่วนนมก็เราแกะออกจากกล่องไก่แล้วใช่ไหมนี่เริ่มใหญ่กว่าหน้าเราที่มองไม่เห็นเลยเรามาแกะกัน นี่แค่นี้ก็
โอ้
เออ
ใหญ่มาก แกะดีๆลูก
อะไรก็ นี่มีหนึ่งเลยนี่ก็จะเอา เหมือนที่เรียนพิเศษเลยอะที่โรงเรียนอะ โอ้อันนี้ใหญ่สุด เป็นขาเก้าอี้ ก็เป็นแบบ มีมีสติกเกอร์เป็นกระดาษที่แบบว่าเป็นอุปกรณ์แบบเนี้ยมันจะทำให้มันเป็นกล่องได้
นี่คืออะไร ติด
เต้า นี่มันรู้สึกขาด้วย ใหญ่ ยาก
ยังไม่หมดอีก
ก็จะเป็นอะไรไม่รู้ นี่ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่ตกแต่งห้องครัวให้มันเหมือนจริง ใช่
น้องไปไหนคะน้อง
น้องหลับแล้วจ้ะน้องอาจจะไม่ได้นอนเข้ามาวัน นี่ เดี๋ยวไปต่อกัน
อ้าว
ไม่รู้จะต่อได้หรือเปล่า
ต่อเป็นหรือเปล่า
ไม่เป็นอ่ะมันยากยากมากมาก ไม่รู้จะต่อยังไง
ไม่รู้ตัวแบบสิลูก
นี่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  ก็
<chuckles> ไม่เป็นไรหรอก นี่ตอนนี้เราโฟกัสทำอะไรคะ
แปะสติกเกอร์ก่อนจะทำอะไรได้ที่มันต่อจะนาได้นะยากมาก แล้วก็อันนี้ สติกเกอร์ ก็สวยด้วย แล้วก็
นี่เปิดได้จริงไหมคะ
ได้จริงค่ะ
ไหนลองเปิดดูหน่อยค่ะ
นี่แล้วก็เตาอบมันจะสวยมาก
โอ้มีไก่ด้วยขอกินหน่อย
ไก่แล้วเห็นแล้วก็อยากจะกินไปซื้อที่เมกาปัง
<laughs>
มันจะพังเพราะตรงปิดนี่แหละ แล้วก็ประกอบเสร็จแล้วนะ ตกแต่งมันในกล่องเลย
เหมือนไหมคะ
เหมือนมาก
อืมโอ้โห
ก็บางอันที่บางสิ่งก็ไม่พัง
ไหนลองเปิดลองเปิดเสียงให้ดูหน่อยได้ไหมคะ
นี่เลย
โอ้โห
นี่
มีเสียงด้วยค่ะ
ถ้าทุกคนสงสัยใช่ไหมว่าตรงนี้คืออะไร
ด้านนี้ด้วยเหรอ
นี่ตรงนี้เป็นเสียง
อ๋อแล้วอีกอันนึงอ่ะ
ถ้าเราจะปิดเราก็ต้องปิดอย่างนี้นะ มันก็เลยหาย
อ่าแล้วแล้วอีกอันนึงล่ะคะ
อีกอันนึงก็จะเป็นสองอันเลย นี่
เปิดสองอันได้ไหมคะ
เปิดได้
เปิดทั้งสองอันเลย
ถ้าเปิดอันตุ่มต่างเราเปิดไม่ได้นะคะถ้าตุ่มเปิดห่อธรรมดา
อ่าแล้วเปิดลิ้นชักเออเปิดไก่อบได้ไหมคะ
ไก่อบนะก็เปิดได้สองอย่างนี่ แล้วก็ไปเปิดดู แล้วก็ส่วนอันนี้ก็ที่วางจานนะ
อืม อือหือ
นี่มันจะสวยมากนี้เลย ส่วนอะไรแล้วก็บางทีเราจะไปบ้านยายแล้วส่วนเราจะไปเที่ยวที่ไหนเราก็พกไปได้
นี่นะคะดูตรง เป็นกระเป๋าลากได้ใช่ไหม
ใช่ของผู้หญิงก็จะเป็นที่ทำอาหารใช้ได้ก่อน นี่เราจะขอไปเล่นก่อนนะคะเป็นห้องขอไปเล่นก่อนนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบายกดไลค์
กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะกดติดตาม
บ๊ายบาย กดกระดิ่ง
กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะกับ โฟกัส แอนด์ โฟล์ค Channel
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย